สวัสดีครับ วันนี้มาดูการทดสอบนะครับ เครื่องช็อปหญ้าแบบ มีสลิงนะครับ วันนี้เราจะทำแบบสลิงกันนะครับ ยกแบบฟกลิฟต์เลยครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ติดตั้งโครงอยู่ครับ ตรงนู้นคือการประกอบ ตัวถังนะครับ โครงหญ้านะครับ เราจะมีชุดนะครับ ขึ้นไป ชุดนี้ถ้าต้องการก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับ จะได้ รอก ไฟฟ้านะครับ อ้าวตอน มา ยกโชว์ก่อนครับ ลงครับ นี่ครับ
น่าถ่ายนี่หนา
ไหวป่ะไหว
แล้วก็
ได้หน่อยอ่ะอยู่เนาะ
เออ
ไหวไหวก็ ลองดู อ่านไหว นับเลย
แล้วขึ้นแล้ว
นับเยอะ ได้กล้องมากล้องนะ
แล้วขึ้นแล้ว ก็เจอแค่นั้น
ทดสอบนะครับนี่คนยืนครับ น้ำหนักประมาณ45 โลครับพร้อมเครื่องที่ประมาณ60 กิโลนะครับ สบายนะครับเนี่ย ลูกค้าสามารถปรับขึ้นปรับลงได้แล้วตามใจเลยนะครับแจ๋ว ประมาณนี้เลยครับ ถ้าต้องการแบบนี้ก็เพิ่มอีก 6,000 บาทนะครับ แต่ถ้าชุด ช็อป หัวช็อปแบบ สวิงขึ้นสวิงลงแบบเดิมนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 15,500 นะครับไม่รวมเครื่องยนต์ครับ ถ้าพร้อมเครื่องยนต์ก็ 18,500 นะครับ บริการส่งฟรีนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่ม 1,000 บาทนะครับ ชุดนี้เพิ่มอีก 6,000 ครับ เป็นชุดไฟฟ้าครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับ ออเดอร์ก็เยอะครับตอนนี้ ทำทุกวันนะ เราจะพยายามทำรับออเดอร์ลูกค้านะครับ พยายามเคลียร์ออเดอร์ประมาณ 14 วันนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่อายครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ มีหลายแผนกครับนี่ แผนกเชื่อมครับ ขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ 50 เซนครับ หน้าตัด 50 เซน ตัวนี้หน้าตัด 40 เซนนะครับ นี่ครับเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์นี้เลยนะครับ
เครื่องช็อปหญ้า คนดูคลิป
ตัวนู้นของผมเองนะครับนี่ ตอนนั้นยังไม่ได้ติดตั้งรอกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวถ้า ติดตั้งรอกไฟฟ้าเสร็จจะรีวิวให้ดูนะครับรถคันนั้นนะครับ รีวิวการตัดให้ดูด้วยนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ มีตั้งแต่ 40 เซนจนถึง 80 เซนนะครับผม ครับ สีเขียวสดใสนะครับ สวยครับ มีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ ฟ้าเหมือนตัวนู้นนะครับ นะครับ ขึ้นลงแบบ ใช้หลอกไฟฟ้านะครับ ครับประมาณนี้ครับ จบการรีวิวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ